เหลาแซลมอนเส้นไข่ขาวยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะ เมนูแก้ส่วง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เป็นนั่นคือคือจะบ่สบายนี่เป็นคัดจมูกแม้เป็นหวัดดีใดบุ หรือว่าอกหักตรอมใจจนบ่สบายก็บ่รู้ มาเด้อมาเด้อนี่ แซลมอนยั่วๆปาด ตอนใหญ่ๆคือเก่าเหมือนเดิม นี่ อืม มาละแก มาคือแซ่บค่ะ กินเบิดนี่ต้องส่วงแน่นอนเลย อืม กินคนเดียว เพื่อนสาวไปขายตำบักหุ่งกับสามี มีผัวได้ซุมื้อนี่ อืม ว่าเจ้าของสิเป็นหวัด คือสิบ่สำบาย คือสิบ่ อืม คือสิเป็นไข้ หอม หอมแขก สมุนไพรไทยสั้นเลิศ แก้หวัด อืม ผักบุ้งนาก็บ่งามบ่งาม ไปเก็บมาจากทุ่งนาหลังบ้าน ได้ส่ำได้ พอได้แก้ขัด อืม จับ อืม ลืมกินเส้นไข่ขาวทุกคนค่ะ เนี่ย เส้นไข่ขาว ไม่มีแป้ง สามารถกินอิ่มแทนได้ สามารถกินอิ่มแทนข้าวได้ ผู้ใดอยากกินก็กดสั่งที่ตะกร้าได้เลย แซลมอน อืม ชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำ อืม กินตอนใหญ่ๆนี่แหละมันยังจุใจ กินผู้เดียวกับแซ่บคือเก่าพี่น้อง แนวมัก คันแนวมักเนี่ย จังได้กระแสบโอ้ยขี้มูกเลือต้นเจ้าของฮะ คันบ่สบายเสียงเปลี่ยนนี่มาเฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งบ่ได้เด้นี่ จังไดล่ะว่า อยู่ดีๆก็หนาวแหม ตื่นเช้าขึ้นมาเอ้าเปิดประตูบ้านออกมาวาย คือเป็นเย็นๆจังซี้ อาบน้ำจนแบบ สะบั้น <laughs> สั่นแต่ให้อาบอันน้ำอุ่นบ่บ่อาบเด้ ย้านผิวพัง ยามไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปนอนโรงแรมไปนอนไสก็ช่างอ้ายบ่อาบน้ำอุ่นเด้อพี่น้องค่ะ อาบแล้วอ้ายรู้สึกว่า ผิวอ้ายมันห้าวแหม ก็เลยบ่ค่อยมัก นี่ เส้นไข่ขาว รสชาติของเขาก็ จะแบบว่าจืดๆ คือกินไข่ขาวแหละพี่น้องจ๋า กินอิ่มแทนข้าวได้ไม่มีแป้ง เหมาะสำหรับคนที่ กำลังดูแลรูปร่างสามารถกดสั่งที่ตะกร้าได้ค่ะ อืม แซ่บ ตำจั่งใดยังบ่มีน้ำบัดนี้เอ้า สิเลี้ยงแม่ย่ากุ้มบ่ล่ะ อืม ผักก็แอบเยอะอยู่นะ แรดิชก็มี แต่แค่เราจิวนี่แซ่บๆมันหวาน ตอนตำเป็นส้มบะหลายเด้อ กินไปกินมาคือเอา <coughs> คือเติบหนึ่งอยู่ อืม สะใจ เวลาไปซื้อแซลมอนนะ ฉันให้เขาเจ้าแล่ให้ ไอ้สิให้เขาเจ้าแล่แบบนี้เลยเด้อพี่น้องค่ะ ไอ้ว่าแบบซาซิมิอันน้อยๆนะ มันขอหลอกแค่แล่พอด อืม กินตอนแบบนี้เลย ค่อยสะใจ อุ้ย อืม เม็ดสตอ และดิดมันนี่ก็กรอบกรอบ เส้นอันนี้นะกินอิ่มก็เข่าพุ่นได้พี่น้อง คือกินถุงนึงน่ะ อิ่มซ้ำกินข้าวจานบักง่ายไปเนาะ อืม พริกแบบจุกๆ อ๋อย อืม มาลุ้นซอยกัน ว่ากินผู้เดียวสิเบิดบ่ หอมนี่แทนวาซาบิ หึ่นขึ้นดังทวน <laughs> แซ่บ มันหื้นเว้าบ่ออก อันนี้เขาเจ้าว่าบ่แม่น watercress ซั้น ไอ้ไปซื้อมันเขียนว่า watercress แหม ไอ้ก็เลยจักสิว่าจั่งใด มีคนมาเม้นว่ามันเป็นผักเป็ดญี่ปุ่น มันก็น่าจะตระกูลเดียวกัน แต่ตอนไปซื้อที่เขาเขียนนะเขาเขียนว่า watercress watercress หรือ watercress เนี่ย กี่โมงกันเนี่ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อย่าซ่าคนบ่สบาย บัดสิว่าอย่ามาหาตัว ว่าบ่สบาย <laughs> บ่สบายคือสิกินแซ่บกินนัวแท้ ไอ้เป็นจั่งซี้อีหลีเด้พี่น้อง ช่วงเป็นโรคยอดฮิตอันสิบเก้าสิบเก้านะ กินข้าวได้เหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม ทั้งๆที่ร่างกายน่ะสิตาย <laughs> ปวดเนื้อปวดโตไปเบิด กินข้าวแซ่บใส่โอ้เผ็ด เฮ็ดมาเบียเจ้าของ อืม คำใหญ่ตาสวด นี่แหละ ที่มาของคำว่า กินคำใหญ่จนตาสวด อืม เบิดอยู่เด้อว่าบ่ได้ อิ่ม อิ่มคัก ทั้งเผ็ด อะไรเนาะ บ่ไหวแล้ว เผ็ด กราบขอบคุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย